สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพวกเราหยิบยืมโปรดักชั่นกับรายการ
หยิบยืม react
หยิบยืมรีแอค เลิศไหมล่ะ
ยังไง
ล่ะ
ความดังมันตกปังมาแล้ว
เออความดังมันต้องปังมาแล้วเนาะ
เออ อะไรปังปุ
มา react น้อง ALLY นะเองในเพลง
อ่า
Comeback นะจ๊ะในชื่อเพลงว่า Boys Like You
Oh my god
ซึ่งแบบเพิ่งเปิดตัวที่สยามไปด้วยไป
อ่า
showcase อะไรอย่างนี้นะคะ งั้นไปดูกันเลยจ้า
Can you hear my heart?
โอ้ ย
ใจมันเต้นแรงจนควบคุมไม่อยู่ห้ามไว้ไม่อยู่
อุ้ยสวยมาก
ตาเขียวมาก
Taking me apart
ตัวยิ่งสวยอ่ะ
แค่เธอมองมาก็แทบล้มเชือกจากไว้ที
location เวอร์โอ้ยอันนี้เลิศฉาก
ได้ไหม 'Cause I like boys like you.
สวยมากอุ้ย
โอ้ เลิศชุดเลิศ
เกาหลีเกาใจ
I like boys like you.
เลิศว่ะชุดแดนเซอร์ไม่เกิน10
อ่า
ใช่
ที่พบได้เจอเพียงแค่มองตาเธอก็เพ้อ้สลายไง
โอ สวยมากเลยอ่ะ
Boy you blow my mind oh
อุ้ยต้องหู
เธอรักเปลี่ยนไปมองที่มองใจมันแทบจะละลาย
น่ารัก
Tomorrow I will be in love เธอได้ไหม มันใจไม่ทันก็ฉันหวั่นไหว
แอลลี่ทาวอ่ะข้างหลัง
แทบหยุดหายใจ
อันนี้นางเงือกมาก
อุ้ยรองเท้า
Sparkle like a diamond อยากให้ที่ตรงนี้มีเพียงแค่เรา
มีรองเท้า น่ารักจังโหสวย
You and me forever เธอก็รู้เลยว่าใช่ฉันคงจะไม่ give it away
การร้องทางแรปไปคนเดียว หมดเลย
Baby, you got my ride or die.
โล
Love what you say. Don't know if this is fate, but I
โอ้ย กล่องพิเศษ
believe in you, you. 'Cause I love boys like you.
โอ้ย
You,
สวยเวอร์
you,
แล้วคือตลอดไป
Yeah.
อ่ะแอล เพลงเหมาะกับน้องจัง
เนาะ
จริง
จริง
น่ารักเวอร์
Get it on,
สวยมาก
get it on, get it on, get it on.
เก็บ
I love boys like you. They got me feeling like playing solo.
โอ
Feeling it like a queen about the YOLO.
้
Better know I'm a thing called the
เอาไปเลยค่ะ
เลิศว่
mojo. Like a magic, everything going in slow-mo. When you say that I'm your little kitty, kitty cat.
เลิศ
Ain't got a lot, but I'm a feeling that. You and me, I gotta get it on, gotta, gotta get it on, gotta, gotta get it.
ว้าว
อุ้ยน่ารักใจไม่
สวยมาก หลายลุคนะเพลงเนี้ย
จริง
แทบหยุดหายใจ
โอ้
Sparkle like a diamond อยากให้ที่ตรงนี้มีเพียงแค่เรา You and me forever
ยาก
โว้
โอ้ อันนี้สวยมาก
คนลุก
เวอร์ซาเช่เหรอชุดเนี่ย
สลัดลุคไปเลย
สวยมาก
This is fate, but I believe in you, you.
โอ้
'Cause I like boys like you.
โอ้อันนี้สวยมาก
โตขึ้นมากเลยแต่ละชุดแบบ ความรู้สึกต่างกันมาก
ก็คือ ฮะเปลี่ยนลุคจริงๆอ่ะ
สลัดลุคมาก รวบตึงแล้วแบบดูโตเวอร์
สวยอ่ะโอ้
อ่า
เอาไม่จบ
ให้เราอยู่ตรงนี้ข้างกันเรื่อยไป Come get it on, get it on, get it on now.
อุ้ย
Get it on, get it on,
อุ้ยชอบตรงนี้อ่ะ
get it on, get it on, get it on now. I love boys like come get it on,
เก่งมาก
get it on, get it on, come get it on, get it on, get it on now. I love boys like you.
กรีดน่ารักมากสวยมาก
อุ้ยทำยังไงอ่ะ
อ๋อไม่ใช่เหมือนแอลลี่เคยสอนแต่ว่า
ไม่ใช่เขาเออเขาซ้อนนิ้ว
ใช้นิ้ว ชี้ข้างเดียวแล้วก็อันอื่นปะ
ใช่ไหม
อืมอันไหน
เออ
ไม่ไงเอานิ้วนี้กับนิ้วนี้มั้งเพราะ
ได้อยู่อยู่อยู่
เหมือนเคยแอลลี่เคยสอนอยู่
นี่เหรอ
นิ้วนี้กับนิ้วชี้
เนี่ยเหรอ
นิ้วกลางกับนิ้วชี้แต่ว่าเอามันจะสลับกันมั้ง
เอ้ยเลิศ
ได้นะไม่ดีดตุ
แยกประสาทไม่ได้ค่ะ
สวยมากสามาก
สวยมาก
สว่างมาก
กี่ชุด
จริง
ไม่ได้นับอ่ะ
สวยจริง
หลายชุดมากแต่ฉัน
สาม
เออ
ชอบลุคสุดท้ายมากเลยรวบ
ประมาณห้าชุด
ตัวตึง
ตึงอ่ะ
เออเออ
ใช
อืม
่
ลุคนั้นน้องดูโตมาก
อันนั้นเลิศ
อืม
อืม
จริง
แล้วรู้สึกว่าเหมือนเพลงจะแบบ เป็นเพลงเดียวแต่ว่าหลายสไตล์มากในเพลงนั้นเนาะ
ใช
อืมใช่
แบบแล้วว้าวว้าวเราว้าวมากเพราะเราไม่คิดว่าเออมันจะปรับเป็นแต่ละโทนแต่ละโทนอะไรอย่าง
่
อืม
อืม
เงี้ย
ดี
สวยสวย
เก่ง
Me and you
สวยเป็น
มาก
forever
อืม
คุณและฉันตลอดไป
เออ
แล้วน้องแมวน่ารักเวอร์
ขอแค่มีคุณกับฉัน
ใช่
อืม
มีน้ำมงน้ำมาด้วยเออ
น้องโตมากเลยอ่ะน้องโตมาก
เออ ยิ่งโตยิ่งสวยอ่ะ
จริง
แล้วเก่งด้วยก็ร้องกับแรปคนเดียวไปเลยในร่างเดียวไปเลย
อืม
ใช่
ดีมากๆอีกอันหนึ่งที่อยากจะชมเรื่องชุดของแดนเซอร์อะ
ใช
อืม
รู้สึกแบบมันไปในทางเดียวกันนะของแดนเซอร์ใช่
่
อ่า
ไหมมันก็เลยส่งตัวศิลปินด้วยตัวของน้องเอล
ชอบนะชอบ
เก็ต
ลี่ด้วยเนาะมันทำให้น้องเอลลี่อะเด่นด้วย
อืม
เด่น
อืม
ไม่กันซีนนะเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ตัว
ฉากชื่อ
อันนี้ดีโอ้ยสาวฟิลน่ารักบอกเนาะเพลง
ฉากดีมาก
ดีมาก
นี้บอกเนาะ น่ารักน่ารัก
ที่สุด
จีมากมากเลยค่ะ
ต่อไปเป็นดู T-pop Stage
เย้
ยา
นะจ๊ะในเพลงนี้เหมือนกัน Boy Like You นะคะในแบบ
อื ม
stage นั่นเอง
ใช่
อ่า พิเศษจ้า
สวยเนาะ
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
อืม เนี่ยเหมือนนางเงือกเลย
แอลลี่ เนี่ยสวย
โตมาก
สวยมาก
เนี่ยอันนี้สวยมาก
อะไรนะ
ไปดูแล
ไหนพี่เกดเหรอ สวยเหมือนกันเลย
เออ
อ่
Boy like
สวยมากแฟชั่นด้วย
า
Can you hear my heart?
โอ
ใจมันเต้นแรงจนควบคุม
้โอ้โหชุด
ชอบชุดนี้
ไม่อยู่ห้ามไว้
แล้วฟังนะเสียงสดอ่ะ
ไม่อยู่ Take me apart
จริง ว้ายสีผมสวย
เรียนตรงด้วย
แค่เธอมองมาก็แทบล้มช่วยจับไว้ทีได้ไหม
มาก
'Cause I like boys like you. You, you, you,
เลิศ
you,
อ่ะอ่ะ
you. I like boys like you. You,
เลิศ
ได้พบได้เจอได้แค่มองตาเธอก็เพลอซะแล้วไง Boy you blow
เฮ้ย
my mind oh
อ่า
เธอน่ารักเกินไปมองที่ยิ้มแล้วใจมันแทบจะละลาย
อุ้ยร้องจบด้วยนะ
Tomorrow I wanna be in love กับเธอได้ไหม มันก็ใจไม่ทันก็ฉันเอาไว้ แทบหยุดหายใจ Sparkle like a diamond อยากให้ที่ตรงนี้มีเพียงแค่เรา You and me forever จะเธอก็รู้เลยว่าใช่ฉันคงจะไม่ give it away.
เลิศ
Babe, you're a hell of a guy, my ride or die. Love what you say.
เลิศ เสียงเลิศ
Don't know if this is fate, but I believe in you, you.
โย
โอ
'Cause I love boys like you.
้ อุ้ยเปลี่ยนชุด
perfect
อ่ะอ่ะ
แดนเซอร์ก็เปลี่ยนด้วยนะประเด็นน่ะ
Boys like you.
เออ
I love boys like
นั่น
They got me feeling like playing solo, riding it like a queen about the YOLO.
โย
Better know I'm a thing called the mojo.
เสียงแรปเลิศอ่ะ
Like a magic, everything but when it's slow mo.
แต่งเพลง ตัว
When you say that I'm your little kitty, kitty cat, I ain't gonna lie, but I'm feeling that.
คิดแค่
You and me, I gotta get it on, gotta, gotta get it on, gotta, gotta get it on. ได้ไหมมันใจไม่ทันก็ฉันเอาไว้
อืม
แทบหยุดหายใจ
โอ้บอย แฟนชาติเหรอ
Sparkle like a diamond อยากให้ที่ตรงนี้มีเพียงแค่เรา You and me forever. จะเธอก็รู้เลยว่าใช่ฉันคงจะไม่ give it away. Babe, you're a hell of a guy, my ride or die. Love what you say. Don't know if this is fate, but I believe in you.
เอ แอลลี่
เออ
ว้าว
ยู
เปลี่ยนชุดอีกแล้ว
สามชุดเลยจ้า
เวอร์ซาเช่
ยู ยู ยู
แฟนชานเวอร์
โอ้ยเอลลี่
เออ
ไม่จบนี้
อ๋อยังไม่จบยังไม่จบ
ให้เราอยู่ตรงนี้ข้างกันเรื่อยไป
สวยมากพี่เธอมีบงไหม อุ้ยชอบตัวนี้มาก
ได้ยินหัวเย็ดอะเย็ดอะ
โอ๊ยอันถ้ามีเมื่อกี้รถ
โอ้ย
โอ้
เออ
เออ เก๋ อุ้ย อุ้ย
อุ้ยน่ารักมากอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
น้องแยกประสาทนิ้วยังไงอ่ะ
อันไหนวะ นี่ไง
จริง
ไม่ได้
ไม่ได้น่ารักเท่าเขาหรอก
บ้านตัวเองก็เป็นเนาะ
วีมันเลิศเวอร์เลย stage
จริ ง
เลิศมากเลยอ่ะ
ที่สุดเป็นไปสามชุด
แบบเสียง
เปลี่ยนเป็นสามชุดใช่
สดกับน้องอ่ะ
ใช่
และสองข้างหลังคือเหมือนไปคอนจริง
จริง
ซ้อมซ้อม
ยู ยู
เราต้องเอาบงมาโบกนั่นแหละ
เออ
เออสนุกมากสองคน
เออ
ต้องทำบงขายแล้วนะ
ข้างหลัง นั่นเอง
เออ
ใช
ซึ่งดีม่ากๆเสียงสดอะไรน่ารักมากดีมาก
สวยมาก มุมจริงๆมุมกล้องดี
ที่สุด
ๆจริง
ดีนะ
ดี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 เลิศ
จริงแล้วน้องคือลุคแบบบางลุคก็สลัดสลัด
สลัด
บางลุคก็สลัดลุคไปเลยอะไรอย่างงี้ดูโตแบบบาง
สาระ อืม
ลุคก็น่ารัก
ใช
จริ
สวยแบบอยู่ในแบบ
่
ง
ในเพลงเพลงเดียว
ที่สุดปังมาก
ดี
น้องคอตุมดีมากชุดอะไรดีหมดดีหมดจีหมดจีมากๆเลย
จริ ง
แต่เน้นสีชมพูเนาะ
จ้ะ เออธีมชมพูชมพูม่วงอะไรอย่างงี้
ที่สุด
อืม
ชอบชุดสุดท้ายอะ
ฟ้
เลิศ
แซ่บเนาะ
า
สีประจำ
เลิศเนาะ
แล้วมันมีเต้นเลิศ
ตัวน้องด้วยหรือเปล่า
เออน่าจะ
น่าจะ
<laughs> เนาะ
ใช
เออ
น่ารักมากสำห่รับเพลงนี้นะคะในการ comeback รอบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะ
ใช่ จริงจริงจริง
ที่สุด
เพลงติดหูด้วยเหมือนคำนี้
จ๊ะ
อืม
เขาว่ายูยูยูแล้วยูอยู่ในหัว
จริงแล้ว อยู่
ยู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 
แล้วตอนเนี้ย
ก็เธออยู่ในใจเรา
ยู
เอ
ฉันอยู่
อะไรอย่างนี้เนาะก็ตัว
อ
MV สามารถไปดูได้ทางค่ายของ 411 นะคะ
อ่
อืม
เนาะ One
า
Entertainment นะจ๊ะ
อันเลิ
ส่วนตัวstage
ศ
สามารถไปดูได้ทาง T-POP Stage เลยค่ะ
อืม
สามารถติดตามน้องได้ตามช่องทางนี้เลยนะจ๊ะ
ครับ
หรือใครอยากจะดู React สนุกสนุกพร้อมกับพวกเราก็ดูได้ที่ช่องหยิบยืมโปรดักชั่นนะคะหรือใครอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ไลค์กดแชร์กด Subscribe